ฝันว่าถูกกลั่นแกล้งให้เป็นตัวตลกจากคนที่ไว้ใจ ฝันว่าถูกกลั่นแกล้งจากคนที่เรารักและไว้ใจ ฝันว่าถูกกลั่นแกล้งจากคนที่เรารักและไว้ใจแปลว่าอะไร อิติอรหังทิพพจักขุวิโสทายิ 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 คุณควรเลือกคบคนนะ เนี่ยหมายถึงตาชั่งมันเอียงก็คือคนขี้โกง กำแพงก็คือการปิดกั้น ไพ่ออกมาเตือนว่าท่านควรจะเลือกคบเพื่อน ควรจะเลือกคบคนน่ะ หลังจากนี้ท่านจะมีชื่อเสียงโด่งดัง ท่านมีเกณฑ์จะได้เงินจากคนต่างชาติ มีคนคิดอยากจะโกง ตอนนี้มีคนคิดร้ายคุณ ท่านจะได้เงินจากคนต่างชาติ มีคนคิดร้ายคุณ มีคนอยากจะโกงคุณ คุณควรปิดกั้น บล็อกเฟซ บล็อกไลน์ คนที่เข้ามาจีบ มันจะมีคนไม่ดีเข้ามาจีบท่านน่ะ เนี่ย มันจะมีคนไม่ดีเข้ามาจีบคุณ คุณมีเกณฑ์ได้เงินจากคนต่างชาติ มีคนคิดจะโกงคุณ คุณควรจะปิดกั้นจากคนไม่ดี ให้ทำบุญไหว้พระ ท่านจะมีชื่อเสียงในสายงาน จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง คุณควรใช้เงินให้ประหยัด ควรจะเก็บเงิน ในอนาคตเนี่ยท่านจะได้เพชรแท้ไว้ในมือ ในอนาคตท่านจะได้เจอเนื้อคู่ที่เป็นคนดีมีศีลธรรม เลขนำโชค เจ็ดหนึ่งห้า เจ็ดหนึ่งห้า ขอให้ทุกท่านโชคดี ไพ่ออกมาเตือนนะว่าเนี่ยมีคนคิดจะโกงคุณ มีคนคิดจะเอาเปรียบคุณ แต่ว่าเขาจีบคุณไม่ติดหรอก เพราะว่าคุณอะตั้งกำแพง มีคนคิดจะโกงคุณอะแต่จีบคุณไม่ติด คุณเป็นคนกั้งตั้งกำแพง แล้วคุณเป็นคนเดินทางบ่อย คุณเป็นคนเดินทางบ่อย มีคนไม่ดีจะมาจีบคุณอะเนี่ยมีคนไม่ดีอยากจะจีบคุณแต่เขาไม่สมหวัง คุณเป็นคนเดินทางบ่อย ให้ระวังคนไม่ดีที่เข้ามา ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ